เขาสงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมในประเทศไทยมันยุ่งกันนักหนา เขาสงสัยมาตลอดแล้วครับ ผมบอกไม่เป็นไรหรอกประเทศไทยก็เป็นอย่างนี้แหละ นะ
ถ้าผมมีท่าทีที่มาแข็งกร้าว หรือพวกเราแสดงท่าทีที่แข็งกร้าว ผมก็วิตกกับอิสรภาพของเขา
จุดยืนผมยืนยันชัดไปแล้ว ส่วนที่จะก้าวเดิน ก็ให้เวลาให้สถานการณ์เป็นตัวกำหนดก็แล้วกันครับ
ตอนเนี้ยหนู สำนึกผิดแล้ว หนูขอโทษจากท่านนายกรัฐมนตรีขอความเมตตาจากท่านด้วยเถิดอย่าเอาผิดเอาความกับหนูอีกเลยต่อไปหนูสัญญาหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกต่อไป ขอให้ท่านเมตตาหนูด้วยเถิดสาธุ
นะครับที่บ้านมินเนียนบ้านหรูหรือบ้านที่กฤษณานครที่เกิดเพลิงไหม้ผมย้ำหุ้นส่วนนะครับเป็นสัญญาณทางการเมืองถ้าหากตรวจสอบว่ามีการวางเพลิง นะครับสัญญาณทางการเมืองว่ามันจะเกิดความรุนแรงและไม่ตอบรับ เมตตา นะครับที่ศาลให้ นะครับเรื่องของศาลปกครองกลางในคดีจำนำข้าวที่คืนทรัพย์สินให้กับยิ่งลักษณ์ชินวัตร สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะสำหรับประเด็นวันนี้ก็คงจะเป็นประเด็นร้อนๆนี่แหละ นะครับคำถามก็คือม็อบสองม็อบกำลังลุมเล่นงาน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี นะครับที่สำคัญตำรวจก็จะแจ้งข้อกล่าวหากับม็อบของฝั่งจตุพร2ข้อกล่าวหาหลังจากสตาร์ทเริ่มการชุมนุมที่อนุสรณ์สถาน นะครับขับไล่พลเอกประยุทธ์อย่างเป็นทางการซึ่งการเคลื่อนไหวที่ผ่านมาก็มีการชุมนุมทั้งกลุ่มคนเสื้อเหลือง กลุ่มที่เคยร่วมกับกปปส.นะครับและก็ เสื้อแดงเป็นระดับแกนนำแต่ผู้ชุมนุมโดยส่วนใหญ่เป็นกลุ่มคนเสื้อแดง นะครับวันนี้ที่สำคัญก็คือเรื่องของบ้านมินเนียนบ้านหรูที่กฤษฎานครตอนนี้มีความคืบหน้าชัดเจนมากขึ้นเราไปดูในเชิงปรากฏการณ์เดี๋ยวมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และกระบวนการสังเคราะห์กันครับ
นะเพราะฉะนั้นภาวะเศรษฐกิจมันเป็นสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีกล่าวมาแล้วมีในเรื่องของสงครามการค้าเรื่องของความขัดแย้งเรื่องโควิดเข้ามาโควิดเนี่ยการต่างประเทศเศรษฐกิจทุกประเทศตกต่ำทั้งหมด เราไปตามดูแล้วกัน หลายคนบอกประเทศไทยเป็นอย่างนี้ต้องดูประเทศอื่นเขาเป็นยังไง เขาติดลบเท่าไหร่ แต่ไม่ได้ติดลบน้อยก็มีขนาดเศรษฐกิจเขาเท่าไหร่ ต้องคิดวิธีคิดแบบนี้ ถ้าเรามองเฉพาะใกล้ตัวแล้วก็เจอแต่ปัญหาของเราปัญหาของเราโดยไม่รู้วิธีจะแก้ปัญหาของเราจะแก้ได้อย่างไร เพราะเราติดปัญหาตรงนี้ทำไมจะมีเงินแจกทำไมมีเงินให้มีเงินช่วยคิดอยู่แค่นี้มันก็ได้แค่นี้ มันเริ่มคิดว่าไปกว่านี้ คิดเหมือนรัฐบาลคิดว่าเอ๊ะเราจะทยอยดูแลเขาอย่างไรช่วงนี้อย่างนี้ช่วงนี้อย่างนี้ช่วงนี้อย่างนี้แต่เราต้องสร้างความแข็งด้วยอย่างไร เขาต้องช่วยเองด้วยหรือไม่ เขาต้องปฏิบัติตามระเบียบตามกฎกติกาทุกอย่างปัญหาปียอดจะลดลง โควิดก็ลดลงเศรษฐกิจก็เดินได้ก็ขายได้ในประเทศก็พอจะอยู่ได้ ถึงแม้ว่าต่างชาติเขาจะลดลงก็ตามแต่ว่าหน้านี้ถ้าเขาดีขึ้นเราดีขึ้นเรามีโอกาสมากกว่าเขาเยอะ ผมเจอเอกอัครราชทูตเจอผู้นำประเทศหลายระดับที่พบที่มาเขารักประเทศไทยทั้งสิ้น เขาสงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมในประเทศไทยมันยุ่งกันนักหนา เขาสงสัยมาตลอดแล้วครับ ผมบอกไม่เป็นไรหรอกประเทศไทยก็เป็นอย่างนี้แหละ นะ ก็เป็นแบบนี้ ว่างๆก็ต่อยตีกันสักหน่อยเลย ไม่งั้นมันเงียบเหงาเกินไป ผมก็จะตอบเขาว่ายังไง ใช่ไหมเขาทำไมเป็นอย่างนี้นะทำไมประเทศไทยให้ความสำคัญกับเรื่องหลายเรื่องที่มันไม่จำเป็น เขาถามผมแบบนี้เลยนะประเทศเขาปัญหาเขาเยอะกว่าเรามากแต่เขาเห็นว่าเราสนใจกับปัญหาที่มันจุกจิกจุกจิก จนทำให้เราเดินไปไม่ได้ หรือเดินไปได้ช้าผมไม่โทษใคร นะโทษใครไม่ได้ เราต้องไปด้วยกันนะ ผมก็ยังดีผมก็โทษตัวเอง
พวกเราเนี่ยเป็นพวกรับชะตากรรมกัน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แถลงชัดว่า จะไม่เอาโทษในมาตรา 112 ทุกคนก็ไปหลงเชื่อสิครับ เพราะว่าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี ต่อมาพลเอกประยุทธ์ก็ตระบัดสัตย์ มาเอาโทษและไปคุมขัง บรรดาพี่น้องทั้งหลาย จนกระทั่งบัดนี้ ผมเรียนกับพี่น้องเมื่อตะกี้นี้ว่า เราไม่ได้มีโอกาสได้แถลงข่าว และก็บอกกับบรรดาสื่อมวลชนว่า ในวันพรุ่งนี้ เราน่าจะได้ข่าวดี ว่าบรรดาทุกคน ที่อยู่ในเรือนจำเขาจะได้รับอิสรภาพ ผมเรียนกับพี่น้องว่า ผมเป็นมนุษย์พันคุก เข้าคุกออกคุกมาแล้วถึง4 ครั้ง ผมรู้ว่าจะพูดอย่างไร เขาจะได้ออกจากคุก พูดอย่างไรเขาจะถูกคุมขังกันต่อ ผมอยู่มาในคุกมาโดยตลอด รอบหลังนี่1 ปีกับ15 วัน รอบก่อนนั้น3 เดือน3 เดือน ยืนอย่างนี้กันมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ ถ้าพี่น้องได้ติดตามข่าวสารผมบอกว่าผมได้ข่าว ว่าเขาเหล่านั้นจะได้รับอิสรภาพ ถ้าผมมีท่าทีที่มาแข็งกร้าว หรือพวกเราแสดงท่าทีที่แข็งกร้าว ผมก็วิตกกับอิสรภาพของเขา ให้เราอดทนให้เข้าใจความเป็นนักเลงของเราเราต้องการปลดปล่อยเขาเราอาจจะเจ็บปวดกันไปบ้างแต่เราต้องอดทนเข้าใจไหมพี่น้อง กลับไปนั่งกันไป แล้วสู้ร่วมกันจนกว่าประยุทธ์ออกไปแล้ววันพรุ่งนี้รอวันอิสรภาพของพี่น้องเราซึ่งคาดหวังกันอย่างนั้น เรื่องอื่นเป็นเรื่องไปทำเนียบรัฐบาลอย่างไรก็เจอกับคอขออยู่ดีนั่นแหละครับ
พี่น้องครับ เมื่อสักครู่นี้ พี่ตู่ ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ เมื่อสักครู่นี้เกิดการเข้าใจผิดกันนะครับ พี่ตู่ได้ประกาศบนเวทีแล้วว่าเรียนเชิญกลับไปใครจะชูกี่นิ้วใครจะชู2 นิ้วใครจะชู3 นิ้วแล้วแต่เพราะขอให้คำนึงว่าไม่ว่าจะชูกี่นิ้วก็ตามอื่นว่ากันทีหลัง พี่น้องจะชู3 นิ้วพี่น้องจะเรียกร้องทั้ง3 ข้อก็แล้วแต่พี่น้องละแต่วันนี้เราต้องร่วมมือร่วมใจกันไล่ประยุทธ์จันทร์โอชาก่อน
ผมเพิ่งออกมาได้ก็ไม่กี่วัน แล้วก็ ช่วงเวลาที่เราต่อสู้อย่างเข้มข้น ก็ผ่านมาเป็นระยะเวลากว่า10 ปีแล้ว ดังนั้นแต่ละก้าวเดินเนี่ย ก็คงจะต้องรอบคอบรัดกุม เพื่อที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพัฒนาการของระบอบประชาธิปไตยในประเทศไทย จุดยืนผมยืนยันชัดไปแล้ว ส่วนที่จะก้าวเดิน ก็ให้เวลาให้สถานการณ์เป็นตัวกำหนดก็แล้วกันครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อโชติกาชนิดาประดับ หนูขอโทษท่านนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะ ที่ว่าหนูเคยว่าเก่าว่าร้ายไม่ดีต่อท่านนายก ในเฟซบุ๊ก ตอนเนี้ยหนู
สำนึกผิด
สำนึกผิดแล้ว
ขอท่านเมตตา
หนูขอโทษจากท่านนายกรัฐมนตรีขอความเมตตาจากท่านด้วยเถิด อย่าเอาผิดเอาความกับหนูอีกเลยต่อไปหนูสัญญาหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกต่อไป ขอให้ท่านเมตตาหนูด้วยเถิดสาธุ
บ้านของมินเนี่ยนนะฮะหรือชื่อเอกนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของบ้านซึ่งเป็นฝ่ายที่ต่อต้านกลุ่มขบวนการล้มเจ้า ต่อต้านพรรคการเมืองนะฮะที่ต้องการล้มล้างและเปลี่ยนแปลงการปกครอง ซึ่งล่าสุดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า นะครับที่จะเมตตาดูแลผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บและครอบครัว นะครับของผู้ที่ประสบภัยทั้งหมดซึ่ง เจ้าของบ้านชื่อคุณเอกเนี่ย นะครับเขาก็ได้โพสต์ข้อความซึ่งเขาอยู่ต่างประเทศนะครับได้โพสต์ข้อความว่า เชื่อเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างมากนะครับแล้วก็จะใส่เกล้าใส่กระหม่อมจนกระทั่ง ชีวิตจะหาไม่ นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น นะครับหลังจากที่เขาถูกข่มขู่ว่าจะทำการเผาบ้านซึ่งตำรวจขณะนี้กำลังนะครับสืบสวนหาข้อมูลและก็มีหลักฐานว่าจุดที่เผานั้นอาจจะมีถึง2จุดเลยทีเดียวที่เกิดเหตุเพลิงไหม้อย่างไรก็ตามอีกรายงานหนึ่งก็มีรายงานบอกว่าเหตุเกิดเพลิงไหม้นั้นเกิดขึ้นในบริเวณ ห้องรปภ.นะครับอาจจะเป็นสาเหตุสำคัญส่วนกรณี นะครับเรื่องการก่อสร้างถูกกฎหมายไม่ถูกกฎหมายตอนนี้เขตกรุงเทพมหานครออกมายืนยันนะฮะว่าการก่อสร้างนั้นถูกต้องตามกฎหมายมีการขออนุญาตก่อสร้างและทำการปรับปรุงถึง3ครั้ง นะครับแล้วก็ครั้งสุดท้ายในปี 2563 การปรับปรุงนั้นเป็นไปตามระเบียบไม่ได้มีการก่อสร้างหรือว่ามีการต่อเติมโดยผิดกฎหมายแต่อย่างไร ขณะเดียวกันในเชิงงานวิเคราะห์เราคงเห็นชัดเจนนะครับว่าม็อบตอนนี้นอกจากมีของจตุพรพรหมพันธ์แล้ว ยังจะมีม็อบเสื้อส้มซึ่งฝักใฝ่ในฝ่ายของธนาธรออกมาทำการเคลื่อนไหวด้วยซึ่งตอนนี้ นักวิเคราะห์ก็วิเคราะห์กันไปต่างๆนานาทั้งด่าจตุพร นะครับบอกว่าออกมาในขณะเดียวกันเสื้อแดงก็แตกกันเองแดงอีสานแดงภาคเหนือแดงภาคกลางก็ไม่เอากับจตุพร ในเชิงงานสังเคราะห์ม็อบแบ่งเป็น2ส่วน นะครับ2ส่วนคือส่วนอะไรนะครับส่วนหนึ่งคือส่วนที่นำโดยจตุพรพรหมพันธ์ที่มีเป้าหมายในการล้มพลเอกประยุทธ์เป็นสำคัญไม่แตะต้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ส่วนที่2เป็นม็อบล้มเจ้ามาเต็มๆเลยเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับที่พวกเขาได้ประโยชน์สูงสุดและข้อสุดท้าย นะครับต้องให้พลเอกประยุทธ์ออกไป3ข้อหลักที่กลุ่มเยาวชนปลดแอกหรือกลุ่มที่ถูก กล่าวหาตามมาตรา 112 เกี่ยวข้องกับการใช้วาจาภาษาคำพูดดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ร้องมา2ม็อบเกิดขึ้นนะครับและก็ม็อบของนายจตุพรนั้นก็บอกว่ายืนยันว่าจะชุมนุมทุกวันในช่วงเย็นจนกระทั่งดึกนะครับในขณะที่อีกม็อบหนึ่งก็ยืนยัน นะครับว่าจะจัดชุมนุมใหญ่เกิดขึ้นจะมีการเคลื่อนไหวแต่ไม่บอกเป้าหมาย คำถามที่น่าสนใจประเด็นที่น่าสนใจคือตกลงมันจะเป็นยังไง โอกาสที่พลเอกประยุทธ์จะอยู่ได้ไหมจะร่วงไม่ร่วงนะครับจู่ๆทหารก็จัดให้มีการเคลื่อนกำลังอาวุธยุทโธปกรณ์ขึ้นมานะใน แบ่งเป็น2ระยะ นะครับ นะแบ่งเป็น2ระยะนั่นหมายความว่ามันก็เรื่องมีเกิดเรื่องทำแม่งเกิดขึ้นแล้วนะคนส่วนใหญ่จริงๆแล้วในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองประการแรก นะครับที่บ้านมินเนียนบ้านหรูหรือบ้านที่กฤษณานครที่เกิดเพลิงไหม้ผมย้ำหุ้นส่วนนะครับเป็นสัญญาณทางการเมืองถ้าหากตรวจสอบว่ามีการวางเพลิง นะครับสัญญาณทางการเมืองว่ามันจะเกิดความรุนแรงและไม่ตอบรับ เมตตา นะครับที่ศาลให้ นะครับเรื่องของศาลปกครองกลางในคดีจำนำข้าวที่คืนทรัพย์สินให้กับยิ่งลักษณ์ชินวัตร นะครับอย่างไรก็ตามเหตุการณ์วันที่6เมษายนคือวันจักรีเป็นวันสำคัญ ที่รัฐบาลต้องหาทางแก้ไขปัญหาให้ประเทศก้าวสู่ความสงบให้ได้ เป็นวันของราชวงศ์จักรีนะครับที่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จะต้องแก้ไขปัญหาให้ได้ นะครับโดยภาพรวมการชุมนุมจนถึงขณะนี้ยังไม่มีรายงานว่าจะมีการชุมนุมในวันที่ 6 เมษายนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย การดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นตอนนี้เบาบางลง คำพูดวาจาภาษานะครับของกลุ่มแกนนำไม่มีราคาฮะเพราะความจริงกำลังปรากฏมาเรื่อยๆ ส่วนคำถามที่น่าสนใจและเป็นไฮไลท์วันนี้สรุปพลเอกประยุทธ์จะอยู่รอดหรือเปล่าเนี่ย ม็อบมี2ม็อบนะครับออกมาเคลื่อนไหวทั้งทางตรงและทางอ้อมมาขับไล่พลเอกประยุทธ์โดยตรง นะครับ ซึ่งบางส่วนก็พอใจจตุพรบางส่วนก็ไม่พอใจจตุพรบางส่วนก็เข้าร่วมบางส่วนก็ไม่เข้าร่วมกับจตุพรนะครับสองม็อบนะครับซึ่งม็อบหนึ่งฝั่งจตุพรก็บอกเป็นม็อบมากันทุกสีนะครับอีกม็อบหนึ่งเป็นฝั่งเสื้อส้มกำลังมุ่งเข้าสู่เป้าหมายเดียวกัน ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองแล้วฟันธงได้เลยฮะ พลเอกประยุทธ์อยู่ต่อ นะครับเกมจากนี้ไปหุ้นส่วนจับตามองให้ดีฮะผมจะไม่อธิบายแล้วกันว่ามันจะเดินไปยังไงแต่ จับตามองให้ดี นะครับว่าเกมเนี้ย มันจะกลับตลปัด นะครับกลับตลปัด ทหารก็มีการเคลื่อนไหวกองทัพขยับทหารขึ้นมานั่นหมายความมันต้องมีเหตุไม่ปกติอย่างไรก็ตามการบ้านของรัฐบาลจะต้องนำประเทศให้ผ่านวันที่ 6 เมษายนและวันฉัตรมงคลให้ได้ นะครับทั้งเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคมเป็นหัวใจสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง ที่จะต้องทำทุกวิธีทางให้ประเทศนี้สงบ อย่างไรก็ตามพลเอกประยุทธ์ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญอย่างท่านใหม่จอมหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลได้โพสต์ข้อความไว้ นะครับที่บอกว่าอยากจะเปลี่ยนประธานาธิบดีอยากจะรู้ว่าใครจะมาเป็นประธานาธิบดีแทนพลเอกประยุทธ์ นะครับก็ดูกันนะแต่ผมเรียนว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พลเอกประยุทธ์จะยังคงอยู่ต่อถึงแม้ม็อบจะมีมากกว่านี้ก็ตาม ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ในรอบปีพุทธศักราช 2563 นี้ มีเรื่องราวมากมายที่ทำให้ความรู้สึกคนไทยอับเฉา เหนื่อยล้า เริ่มต้นของปีมาก็เจอพิษโรคระบาดโควิด -19 ตามด้วยปัญหาเศรษฐกิจโลกหยุดชะงัก และถูกซ้ำเติมด้วยการประท้วง ที่มุ่งเป้าหมายมายังสถาบันพระมหากษัตริย์ซ้ำเติมอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ ต้องขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ขอบคุณกลุ่มประท้วงที่หยาบคายด่าทอ ทำให้รู้ว่าความเมตตาความอดกลั้นนั้นมีค่า ขอบคุณการชูนิ้วการขับไล่ ทำให้การไหว้และการกราบมีเอกลักษณ์โดดเด่นขึ้นมา ขอบคุณการบิดเบือนประวัติศาสตร์การใส่ร้ายกษัตริย์ทุกรัชกาล ทำให้มีคนมากมายค้นหาความจริงมาเปิดเผยชี้แจงกันตลอดเวลา ขอบคุณสื่อมวลชนที่มุ่งขายข่าวปลุกปั่น ทำให้สื่อดีๆมีความหมายในทันที ขอบคุณกลุ่มอวตารที่ไปด่าในเพจของคนอื่นๆที่เห็นต่างให้เกิดความกลัว ทำให้มีคนกล้าเริ่มปรากฏตัวช่วยกัน ขอบคุณกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าอนาคต ซึ่งคิดโค่นฟ้าพลิกดินทำให้กลุ่มไดโนเสาร์รวมใจเป็นหนึ่ง ขอบคุณกลุ่มประท้วงที่ไม่เคยถือธงไทยทำให้หัวใจคนไทยต้องมัดใจรวมกัน ขอบคุณสิ่งต่างๆที่ทำให้คนไทยกลัว จนต้องกล้าที่ออกมาเผชิญหน้า ทะเลที่เงียบสงบจะไม่พบนักเดินเรือที่กล้าหาญ ขอบคุณคำจับจ้วงทำให้เกิดความจงรักหนักแน่นขึ้น ขอบคุณเสียงทรงพระเจริญทุกๆเสียง
กู้สันติสุขคืนถิ่นฐาน ฝ่ากำแพงระหว่างใจ ไทยด้วยกัน จากสำนึกสู่เชื่อมั่นและศรัทธา ร้อยดวงใจไทยทั้งชาติประกาศก้อง เรียงถ้อยคำผ่านทำนองร้องบอกฟ้า ร่วมขับขานด้วยสำเนียงเสียงต้นกล้า มีความหมายเป็นสัญญาต่อแผ่นดิน จะอยู่ร่วมด้วยรักสามัคคี จะภักดีชาติศาสตร์กษัตริย์ไม่รู้สิ้น จะขอเป็นต้นกล้าแห่งความดีของแผ่นดิน ภายใต้พระบารมีองค์ภูมินทร์ทุกพระองค์
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวังตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาความเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากพระสงฆ์นิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน